ถ้าใครยังจำฟอร์ม Major Scale ไม่ได้หรือยังไม่รู้ก็กลับไปดูในคลิปก่อนได้นะครับ คลิปนิ้วกลางเดี๋ยวจะปะให้เต็มนี่นะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเราอีกแล้ว BOSS NARIN Channel กับรายการ Just Bass It ครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง Major Scale เหมือนเดิมครับ ส่วนวันนี้จะเป็นฟอร์มนิ้วกลางครับ ก็ฟอร์มของ Major Scale นะครับ ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนนะครับ ในคลิป Major Scale ฟอร์มนิ้วกลางครับ ครั้งที่แล้วสอนนิ้วกลาง วันนี้เราจะมาสอนนิ้วชี้ครับผม ก็วันนี้เราจะมาสอนฟอร์มนิ้วชี้นะครับ ก็ถ้าใครยังจำฟอร์ม Major Scale ไม่ได้หรือยังไม่รู้ก็กลับไปดูในคลิปก่อนได้นะครับ คลิปนิ้วกลาง เดี๋ยวจะปะให้เต็มนี่ครับ ก็มาเริ่มเลยครับสำหรับ Major Scale ฟอร์มนิ้วกลางนะก็ นิ้วชี้พูดผิดอยู่เรื่อยเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวที่1ครับ ตัวโด เริ่มที่นิ้วชี้เลยครับ แต่ว่าฟอร์มนี้จะค่อนข้างที่จะกางนิ้วนิดนึง โด แล้วก็ตัวต่อไปครับ เร ตัว D ครับ ตัวต่อไปตัวมีครับ แล้วตัวต่อไปก็คือตัวฟาครับ อาจจะต้องฉีกนิ้วนิดนึงนะครับ ซอนครับ ตัว G ลา ตัว A ครับ ที ตัว B ครับ แล้วก็จบด้วยที่ตัวโดเหมือนเดิมครับ ครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองไล่ให้ดูช้าๆนะครับ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด อันนี้คือฟอร์มนิ้วชี้นะครับ ก็สามารถเริ่มได้ทุก C เลยครับ ที่อยู่บนสายเบสสายบนๆตรงนี้ครับ ส่วนสายล่างๆ มันจะต้องชิปนิ้วหน่อยครับ แต่ว่าให้ซ้อมสายบนๆให้ จำฟอร์มได้ก่อนก็ได้ครับ เป็นฟอร์มนิ้วชี้ แล้วก็ C มันจะมีตรงนี้ ครับ ก็ถ้าใครไม่อยากกางยังกางนิ้วไม่ค่อยได้ก็เฟดในๆก่อนก็ได้ครับ ครับ ก็ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็จริงๆ2ฟอร์มมันจะมีการเชื่อมโยงกันในการที่จะใช้สำหรับการซ้อม2 octave นะครับ ส่วนการซ้อมแบบ2 octave เดี๋ยวผมจะมา ผสมให้ดูอีกทีในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับลองเอาไปซ้อมกันเล่นเล่นกับเมโทรนอมครับความเร็วที่แบบสามารถควบคุมได้เล่นได้แล้วก็สามารถให้มันถูกต้องด้วยนะครับแล้วพอเล่นได้แล้วก็ค่อยอัพความเร็วขึ้นเรื่อยๆครับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ก็ถ้าอยากได้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาความรู้มา ทำคลิปให้ได้ชมได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ